ครับผม จะมาบอกการตั้งค่าทีวีฮะเพื่อใช้ Google Assistant หรือว่า คำสั่งเสียงนะครับ อันดับแรกเลยเราต้องเข้าไปที่ตั้งค่าก่อน นะ ตั้งค่าเมนูเครื่องเมนูทีวี Android TV ตัวนั้นนะ ให้เป็นภาษาไทยก่อนเอ้ยเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะภาษาไทยคือมันจะรองรับในฟังก์ชันเมนูเครื่องต้องเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ เนี่ยเราเลือกภาษาอังกฤษไหนก็แล้วแต่แต่ว่าแนะนำไม่เลือกภาษาอังกฤษที่เป็น United Kingdom นะครับนี่ แล้วก็กดหน้าบ้านกดเข้าหน้าบ้าน ให้มันอยู่หน้า home อย่างเงี้ยฮะแล้วเราก็สั่งด้วยเสียงด้วยคำเปิดของมันคือ Hey Google นะครับ Hey Google เห็นไหมฮะ มันจะได้คำนี้ขึ้นมานะครับเห็นไหมฮะ นี่ Hey Google Home เราจะใช้คำว่า Home หรือกลับบ้านก็ได้นะฮะ Hey Google เปิดเพลงให้ฟังหน่อย เห็นไหม มันก็จะเปิดเพลงบน YouTube ให้เราได้เลยนะครับ Hey Google กลับบ้าน เห็นไหมฮะ คำว่ากลับบ้านหรือ Home เนี่ยมันคือการกลับไปยังหน้า Home เห็นไหมฮะ อันนี้ผมพูดอยู่กับ A9G นะครับ A9G คือเป็นมันจะมี hands-free ให้ในตัว hands-free ปกติถ้าเป็นตัวรองลงจาก A9G เนี่ยเราต้องพูดกับตัวรีโมทนะครับ ตัวที่พูดกับ hands-free TV ได้จะมีตัว X95G กับตัว A9G นะครับมัน จะฝังคล้ายๆไมโครโฟนไว้ให้ตัวทีวีนะฮะสองอันนะฮะ มันจะแอบฝังไมโครโฟนไว้ให้ ครับ เอ้ Google วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย นะฮะ เอ้ Google วันนี้วันที่เท่าไหร่
ขณะนี้เป็นวันอังคารที่ 24 ธันวาคม 2562
เอ้ Google ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้ว เอ้ Google กี่โมงแล้ว
ขณะนี้เวลา 14:59 น.
เอ้ Google ตอนนี้อยู่ที่ไหน
ฉันก็ติดอยู่ในเครื่องนี้ไงคะ ฉันอยู่ในนี้สบายดีค่ะ
เอ้ Google ตอนนี้อยู่ไหน
ฉันอยู่บนยอดดอยอินทนนท์ ล้อเล่นค่ะ ฉันอยู่ในคลาวด์ต่างหาก
เอ้ Google ที่นี่ที่ไหน
ตอนนี้คุณอยู่ที่แขวงบางแคเหนือเขตบางแคกรุงเทพมหานคร 10160
เอ้ Google หิวข้าว
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ฉันสามารถช่วยจองโต๊ะหรือค้นหาร้านอาหารอร่อยๆใกล้คุณได้นะคะ
เอ้ Google คุณชื่ออะไร
ฉันชื่อ Google Assistant พร้อมทำหน้าที่ผู้ช่วยของคุณค่ะ
เอ้ Google Turn off อันนี้จะเป็นการปิดทีวีนะครับ ตอนนี้ผมกำลังสนุกกับฟังก์ชันภาษาไทยมาก มันก็จะปิดทีวีให้เรานะฮะเห็นไหม ถ้าเราจะเปิดมันก็เราก็พูดคำศัพท์ขึ้นมาว่าเอ้ Google Turn on เห็นไหมไฟก็จะโผล่ขึ้นมา มันก็จะ turn on ให้เรา นี่ เห็นไหม เอ้ Google กลับบ้าน นี่มันก็จะเข้าหน้าโฮมให้เรา ครับ ก็คือนี่คือการตั้งค่าหรือว่าGoogle Assistant นะครับ ย้ำว่าหลักๆคือหน้าตา setting หรือว่าการเซตค่าเครื่องเนี่ยภาษาเครื่องต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าเราสามารถสั่งการเป็นภาษาไทยได้นะครับ แต่ว่าเมนูเครื่องมันจะต้องอาศัยเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ โอเค นี่ก็สำหรับการ แนะนำการใช้งานเรื่องของ หรือเรามาเล่นสนุกกับตัว Google Assistant นะครับ ก็ได้ของเล่นใหม่ก็เลยวันนี้เลยมาสาธิตให้ดูนะครับผม ก็ยังไงขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับผมก็ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ เฮ้ Google บ๊ายบาย
แล้วไว้คุยกันใหม่ ฝากดูแลตัวเองด้วยนะคะ